จากกรณี Facebook ดรททงนนุกอไก่รอตอเต่าจิตอริรัตน์โพสต์คลิปกล้องวงจรปิดภายในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งเป็นเหตุการณ์ชายหนึ่งรายทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่หญิงของโรงพยาบาลจนเกิดการชุลมุนขึ้นเหตุเกิดเวลาประมาณ แปดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนมีการแชร์โพสต์ดังกล่าวและมีการคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากและจากการตรวจสอบทราบว่าเป็นโรงพยาบาลน้ำโสมอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีและมีการแจ้งความดำเนินคดีไว้แล้ว โดยช่วงเย็นวันที่ หก มีนาคมผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่สภ.น้ำโสมเพื่อสอบถามข้อเท็จเกี่ยวกับเรื่องนี้กับพันตำรวจโทอุดมพลโพธินันท์สวสอบสวนสภ.น้ำโสมทราบพบว่าผู้เสียหายคือนางสาวเอ นามสมมุติอายุ สามสิบห้า ปีเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์รบน้ำโสมชาวต.ศรีสำราญอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีถูกนายบี นามสมมุติอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีชาวต.โคกสำราญอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรทำร้ายร่างกายตามในคลิปที่ปรากฏ จากการตรวจสอบทราบว่าผู้ก่อเหตุอาศัยอยู่กับแม่ที่บ้านโนนภูทองต.น้ำโสมอำเภอน้ำโสมมีอาการทางจิตเวชมีประวัติเสพยาเสพติดโดยใช้กำปั้นทุบตีตามศีรษะจนปวดโนจากการตรวจสอบและสอบสวนผู้ก่อเหตุให้การไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ทราบจากญาติและประวัติการรักษาว่ามีอาการทางจิตเวชจากการใช้สารเสพติดมานานและยอมรับสารภาพว่าทำร้ายร่างกายผู้เสียหายจริงโดยก่อนเกิดเหตุช่วงเช้าได้เสพยาบ้าหนึ่งเม็ดทำให้มีอาการหลอนคลั่งและก่อเหตุดังกล่าว เบื้องต้นตำรวจจึงแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าโดยฝ่าฝืนต่อกฎหมายพร้อมหลักฐานภาพวงจรปิดขณะก่อเหตุและผลการตรวจปัสสาวะมีผลเป็นบวกและจะควบคุมตัวส่งฟ้องศาลแขวงอุดรธานีในวันพรุ่งนี้ เจ็ด มีนาคมเนื่องจากผู้เสียหายต้องการดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ผู้สื่อข่าวติดต่อผู้เสียหายผ่านโทรศัพท์เพื่อขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ได้รับการปฏิเสธให้ข้อมูลอ้างว่ายังไม่ได้รับอนุญาตจากผู้บริหารโรงพยาบาลผู้สื่อข่าวพยายามโทรศัพท์ติดต่อผู้อำนวยการโรงพยาบาลแต่ไม่มีการรับสายต่อมาได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลน้ำโสมทางเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวบันทึกภาพภายในอ้างว่าต้องขออนุญาตจากทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีก่อน